หลังจากออกจากสะพานน้ำท่วม <laughs> ก็จะไปต่อเนาะ
ก็คือสะพานที่จะเป็นสะพานที่แบบว่า ที่มันเป็น น้ำท่วม นี่ วิว
โอ้โห
สวยจัง
วิวภูเขาข้างล่างเป็นน้ำโอ้นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
อีกไม่ไกล ถ้ำปลาผาอะไรสักอย่างนี่แหละ
ทำตามผา
อืม
ไม่สวย
โอ้
ถ้ำปลาผาอ๋อ
อือฮึ
พวกนี้มาจากที่เดียวกัน จะทำหมดเลย
<laughs>
ไปถามเพื่อนปะ
אמרתי אתמול שהייתי
ถาม
เดี๋ยว ถ้ำเข้าได้บ่ถ้ำ
เข้าได้
โอ้
ตรงไปอย่างเดียวมันวะ เอ๊ะนี่
อ๋อนี่เดี๋ยวนี้ก็ฮอดแล้วโอ้ขอบใจ
อ๋อบ่ไกล
เดี๋ยวเอากะ ล็อกรถนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ฮะ
โอ
เขาต้องขี่เรือบ่หรือแนวไหน
้
อ๋อลุยน้ำเข้าไป อ๋อ
<laughs> เอากับบ่ต้องลงก็ได้
อ๋อ
ไปเบิ่ง
บ่เป็นหยังเฮาเปียกได้อยู่
<laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเข้าไปต่อนะครับขอ
เราน่าจะเดินผิดฝั่งเนี่ย
ไปถึงที่หมายแล้วต้องขึ้นไปข้างบน
เนาะ เฮ้ยไม่ใช่เลย
ใช่
เฮ้ยมันขึ้นมาได้มันเป็นดินไหมเลยเนี่ย ดินเพิ่งปรับ
เอาเหรอ อ่ะย่างเอาตรงนี้เอา ชึบ
ไปข้าม ก็คือเขาเพิ่งทำใหม่ไงปรับปรุง
นี่ทางเข้าถ้ำมันจะปรับปรุงใหม่เนาะ
อ๋อดินดูดินดูดินเป็นสีแบบ ไม่ใช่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 
<laughs> ฝรั่งทักทายฝรั่งสบายดี <laughs> เมื่อกี้ โอ้อันนี้ก็สวยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเข้าไป ผมเห็นจุดนี้ผมจะขึ้นไปดู
เซ็ตจอโทรศัพท์ก่อนนี่จะ
เดี๋ยวผมจะขอขึ้นมาดูก่อนนะว่ามันคืออะไร
มีอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร โอ้ เป็นถ้ำนะอันนี้ แต่ไม่รู้ว่าอันไหนที่เข้าได้
อ่ะโอเคค่ะทุกคนเราพามาดูหนทางเข้ามา ถ้ำอะไรนะปลาผา
ปลาผาปลาฟ้าอะไรสักอย่างนี่แหละถ้ำชื่อถ้ำ
เดี๋ยวเรายังไม่ถึงค่ะตอนนี้แต่ว่า คลิปมันนานมากแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำคลิปใหม่เราจะมี เราอยู่ตรงที่สองเราจะมาขึ้นห้องที่
เดี๋ยวเราค่อยขึ้นเข้าไปดูเราไปดูตรงนู้นก่อน
ตรงไหน
ตรงนู้นก่อน
มันก็ต้องผ่านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
หึ
มันต้องผ่านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
บ่รู้ ตัวตรงนี้ก็เป็นถ้ำสามารถน่าจะเข้าไปได้เพราะมีทางเดินทางอะไรอยู่ ไปตรงนี้ต่อนะครับ
เรามีถ้ำปลาผานะแต่ว่าทางเดินเข้าไปเป็นก็บอกว่าต้องเดินลุยน้ำเข้าไป
เออ นั่นน่ะ
เดินลุยน้ำหรือว่าเดินผ่านน้ำเข้าไปนะ
เราจะยอมเปียกไหม
เนาะ
ไม่มีคนเข้าไปอยู่
ก็ มันจำเป็นต้อง
ไหนๆก็ได้มาเลยเนาะ เราก็ ถ้ำปลาเสื่อมบ่
ฮะเออใช่ปลาเสื่อม
โอ้ยไม่ใช่ถ้ำปลาผา
ถ้ำปลาเสื่อม
ถ้ำปลาเสื่อม นู่น มีนักท่องเที่ยวอยู่ด้านล่าง
โอ้ฝรั่งต้องใช้ไฟเข้าไป แต่ว่ามันไอ้ก้าเปียกนะ
เข้าใจอยู่ว่าเรื่องเปียก
ไม่ไอ้ก้ามอ่ะ
บ่เป็นหยัง
จะถอดเหรอ
บ่ได้ถอดละ
เราจะเข้าไปหาปลาเสื่อมกัน
เสียงดัง ว้าว
ถอดไว้นี่ก็ได้นะ แสดงว่ามันอาจจะทะลุออกไปตรงนู้นก็ได้ตรงที่เราว่าขึ้นไปได้
ผม เนาะเออน่าจะ
อาจจะนะ โอ
อ่ะ
้
เดี๋ยวผมจะ ขอถอดรองเท้าก่อนสักครู่นะครับ
สวยมาก คนของเขาตรงนั้นน่ะ
น้ำใสเนาะ โอเค โอ้ <laughs> เปียกแล้ว
<laughs>
น้ำนี่เกือบถึงขาเลย
เกือบถึงขาแล้ว
ใช่เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าก่อน
ดูแต่ของเราอ่ะ มันเลยหัวเข่าขึ้นมา
<laughs>
เตี้ยใกล้อย่างนี้เลย ไป
ว้าว
เราลงไปข้างล่างกันไป
มีเป็นโขดถ้ำอยู่
เราจะดูข้างล่าง
ดูน้ำใสไม่ใสอ่ะเป็นสีฟ้า ก็มีบางจุด
ถ้าต้องขึ้นเขาหิน
ขึ้นหินระวังมันหักเลยนะ โอ้น้ำลึกนะอันเนี้ย
ข้างล่างมันจะเป็นน้ำที่แบบ ลึกมาก
เนี่ยมันเป็นน้ำลึกเลยข้างใน
ลงหัว
Je pense que ça dépend de quand tu veux. Et là, surtout,
เอาไฟมาใกล้ๆหน่อย
Hey.
หรือว่าถ้าเป็นแสงโทรศัพท์เนี่ยจะไม่พอแสงไฟโทรศัพท์นะ
ลึกมาก
อันนี้คือต้องแบบว่าพายเรือเข้าไปแล้วแหละ มันน่าจะ
เสียง ปลามาข้างใน ดูขนาดตรงนี้ยังลึกนะ
แต่ว่าหินสวยมาก ถอยดีกว่า
ถอยไปก่อนจะถ่ายเอาภาพก่อน
แต่ว่าถ้าเราจะเข้าไปข้างในคือต้องใช้เรือ
เสียดายมากเข้าไปไม่ได้มันลึก ลึกแบบลึกสุดๆเลย
Ah ouais. Genre bizarre, on croit là-dessus.
ลึกแบบมองไปใต้น้ำนี่คือแบบมืดๆตื้อๆเลยนะ ดูนี่นี่
มันก็ลึกนะ
แบบท่วมหัวมองยังมองเห็นพื้นแต่ตรงนี้คือ ลึกสุดๆ
Yeah. It's like, well, I was pretty close.
Yes,
Yeah.
โอ้โห
You are just here.
ต่างชาติ
What? And goodbye. How is your bike? Good?
Good.
You have two, right?
Yeah.
ปลอดภัยของเราก็ถอยกลับ
It's a bit rough with two, like at this street, with two person on one bike is
Yeah.
Are you
ดูน้ำตรงนี้ น้ำเป็นสีฟ้าน่ะ
We do the
Just before it was sunny.
Ah,
And you saw last time?
Yes, and I drove many.
อู้ สวยเนาะน้ำตรงนี้ เหมือนพวกบุรกูลน่ะ
น้ำใสมัน
ใสเหมือนบุรกูลเลย
แต่ว่าไม่เห็นปลา แต่มันไม่เห็นปลา
หึ
ไม่เห็นปลา
เห็นปลาปะ
ไม่เจอเลย อาจจะมีฉลามก็ได้
ปลาอยู่ข้างอาจจะอยู่ข้างในเพราะที่เหมือนได้ยินเสียงปลาตุ๋ม
เราไปทางไหนต่อได้อีกบ้าง นอกจากตรงนี้
เดี๋ยวผมขอใส่รองเท้าก่อนนะครับ อันเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำตัวที่เราเห็น จุดแรกเนาะ พอดูแล้วมันน่าจะเข้าได้เลยแหละ
แต่ว่าทางลงมันต้องถลายลง
ฮะ หรือว่าเข้าบ่ได้หรือเปล่า
ลงได้แหละแต่ว่ามันจะขึ้นยาก
ลงได้แต่ขึ้นยากหน่อยเนี่ย
มันต้องได้ดึงกันขึ้น
อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้น ตรงนี้เลย
เนี่ยมันต้องตอนขึ้นมันต้องปีนตรงเนี้ยปีนเหยียบตรงนั้นมาขึ้นนี่แล้วก็ข้ามมานี่ เพราะมันมีร่องรอยการเหยียบการอะไรตรงเนี้ย
ใช่
เนี่ย
แม่น
ตรงที่เห็นมันเปื้อนๆเนี่ยแสดงว่าเวลาเขาขึ้นเขาขึ้นทางนี้กัน ไปดิอยากลงก็ลง
ปลดลงปะ
ถ้าลงก็คงต้องลงคนเดียวเพราะว่าต้องดึงคนหนึ่ง
บ่เฮาอะสามารถขึ้นได้อยู่เฮาก้าวขึ้นได้อยู่ แต่ก็
ขาหมดแรงขึ้นมา
พวกหิน หินย้อยหินงอกหินย้อยเยอะเลยข้างใน มหัศจรรย์มาก เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนนะ
ทำไมมันเปิดแฟลชไม่ได้อะ เอาแฟลชมาหน่อย ส่องขึ้นไปข้างบนหน่อย ฮัลโหล
เราจะดี
เผื่อมีคนเข้าไปก่อนนะ ส่องไฟเข้าไป ข้างในก็ลงไปได้จริงๆนะ
ที่ลงแต่ โอ้มันลึกนะ
ขอยืมไฟหน่อยแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้องส่องดูทางนี้ก่อน โอ้มันเป็น ลึกๆลงไปเป็นนั้นเลยนะ
ไหนยืมไฟหน่อย
ลึกเข้าไปเด้อ
อ๋อมันจะไปทะลุตรงที่มันเป็นน้ำน่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะทะลุไหม
ทะลุเพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำนะเห็นไหมนะ
<laughs>
ไอ้ตรงที่ฝรั่งยืนที่ว่าเราไปต่อไม่ได้ไงมันทะลุมาอีกนี่ ก็คือเป็นทางลงอีกฝั่งหนึ่ง ทางลงไปน้ำฝั่งนี้ โอเคเรารู้แล้วว่ามันไปทะลุที่ไหน
ถ่ายรูปมาแต่ไหน
เราก็คงจะไปต่อไม่ได้เพราะข้างล่างมันเป็นน้ำ
ใช่
ที่ลึก
สวยเนาะ
มาถึงเวลาที่เรา
เดี๋ยวเราขึ้นก่อนนะครับ
กลับขึ้นไป
ก็เมื่อกี้เข้าไปก็ ถือว่าข้างในมันมี
ได้แผล
เป็น อะไรลึกๆลงไปแบบชันๆลงไปนะครับผม เป็นเหมือนเหวลงไปก็เลย ไปไม่ได้นะ โหเป็นแผลเลย
อืม
พอกระโดดเหมือนลิงนะครับผมนะไม่เป็นแผลไม่ได้นะ
ไป ต่อไปเราจะไปที่
โอเคต่อไปเราจะไปอีกที่หนึ่ง
ถ้ำพระ
ถ้ำพระนะครับผมนะ
ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแต่ว่าตรงนี้ขึ้นไม่ถึง
ย้อนกลับไป อ๋ออันนี้ก็สวยนะ
เราอยากล้างขามาก
สวย
ตอนนี้พาไปสิ
ไปล้างที่พูดเนาะ
นี่ไงนี่ไง
ฮะ อันนั้น โอเค เจอกันที่ถ้ำพระนะครับ